สวัสดีครับพบกับ ฟีฟ่าโมบาย ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะพามาเจาะลึกตลาดนักเตะนั่นเองครับตรงนี้นั่นเองครับผม แต่ว่าต้องเลเวลห้าก่อนนะถึงจะเปิดตลาดได้นั่นเองครับ อ่ะซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็น่าจะเลเวลห้าขึ้นไปแล้วนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ฮะตรงนี้นะครับ recommend นะครับก็คือเป็นนักเตะยอดนิยมนะครับในช่วงนี้นั่นเองครับผมอ่ะเอาง่ายๆเนย์มาร์นะครับผม เก้าสิบเอ็ด สองล้านแปดแสนห้าหมื่นครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนี้นะครับผมอ่าตรงนี้นะครับก็จะมีสองฝั่งนะครับผมฝั่ง sell quantity นะครับแล้วก็ purchase quantity นั่นเองครับผมจะสังเกตว่าฝั่งนี้นะครับมีคนเยอะมากๆเลยนั่นเองนะฮะซึ่ง sell quantity นะครับก็คือปริมาณการขายนั่นเองครับผมฝั่งนี้ครับจะเห็นว่าครับไม่มีคนขายเนย์มาร์เลยนั่นเองครับผมในส่วนนี้ครับเป็นปริมาณของคนซื้อนั่นเองครับผม purchase นี่คือผู้ซื้อนะครับผมจะสังเกตว่านะครับมีคนซื้อนะครับเนย์มาร์อยู่ประมาณสักสิบห้าคนนะครับซึ่งถามว่าได้ของยังยังนะครับผมยังไม่มีใครได้ของนั่นเองครับเพราะว่าไม่มีฝั่งนี้ครับผมทีนี้นะครับมันก็จะมีคิวนะครับของคนที่จะได้คนแรกนั่นเองครับผมคนที่จะได้คนแรกนะครับก็คือคนที่ให้ราคาสูงสุดนั่นเองนะครับผมก็จะมีสิบสองคนนี้ครับผม ในสิบสองคนนี้ครับก็จะมีคิวนะครับใครที่กดซื้อคนแรกก็จะได้คิวแรกนั่นเองครับผมซึ่งตรงนี้เราบอกไม่ได้นะครับว่าเราจะเป็นคิวที่เท่าไหร่นะครับผมอันดับถัดมานะครับหลังจากสิบสองคนนี้ซื้อเสร็จนะครับก็จะเป็นสองคนนี้ครับผมอยู่ที่สองล้านเก้านั่นเองครับผม อ่าและสุดท้ายนะครับคนที่จะได้ลำดับสุดท้ายนั่นก็คือคนที่ให้ราคาอยู่ที่สองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นนะครับผมซึ่งราคาเหล่านี้นะครับถูกกำหนดโดยบอทนั่นเองครับผมนี่ครับ บอทจะตั้งราคาต่ำสุดนะครับที่จะสามารถขายได้ต่ำสุดนะก็คือสองล้านเจ็ดนะครับผมแล้วก็ขายได้ราคาสูงสุดเลยนะครับในเนย์มาร์คนนี้นะครับผมอยู่ที่สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นนั่นเองครับซึ่งราคาเนย์มาร์ไม่ใช่ว่า fix แล้ว fix เลยนะครับผมจะขึ้นขึ้นลงลงตามปริมาณของคนที่ต้องการนั่นเองครับผมจากเมื่อวานนะครับหลายๆคนอาจจะเจอเนย์มาร์อยู่ที่ประมาณสองล้านต้นๆนะครับผมแต่วันนี้อยู่ที่ประมาณเกือบสามล้านแล้วนั่นเองนะครับผม วิธีซื้อสมมุติว่าเราต้องการนะครับผมเราก็แค่กด purchase นั่นเองครับผมแล้วก็พิมพ์ราคาที่เราต้องการจะซื้อนะครับผมมีตั้งแต่ระดับสูงสุดเลยนะครับจนถึงระดับต่ำสุดสองล้านเจ็ดนะครับผมซึ่งซึ่งถ้าเราจะซื้อสองล้านเจ็ดนะครับเราต้องไปต่อคนนี้เลยครับผม ก็คือ ได้คนท้ายเลยนั่นเองครับผมดังนั้นถ้าเราอยากจะได้เร็วที่สุดก็คือสองล้านเก้านะครับเราก็จะเป็นหนึ่งในสิบสามคนนี้นั่นเองครับผมอาจจะเป็นคนสุดท้ายนั่นเองเนาะเราก็กด purchase ตรงนี้ครับผมทีนี้นะครับในเรื่องของเงินนะครับกรณีที่เราเงินไม่พอนะครับเราสามารถที่จะใช้ FIFA Point ตรงนี้ครับแทนเงินได้นั่นเองครับก็คือสี่ร้อยนั่นเองครับผมก็จะได้มาที่หนึ่งล้านหกแสนนะครับเพื่อที่จะซื้อเนย์มาร์คนนี้นั่นเองครับผมเดี๋ยวพี่จะพาซื้อจริงแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ซื้อเนย์มาร์นะ แพงมาก อ่าตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะ search เหมือนซีซั่นก่อนๆได้นั่นเองครับผมกดเข้าไปเลยครับ อ่าพี่ต้องการที่จะซื้อนักเตะ overall ที่ เจ็ดสิบ นะครับผมเพราะว่าถูกสุดนะครับเราไม่อยากจะเสียเงินเยอะครับผม กดเข้าไปนะครับพิมพ์ overall นะครับที่เราต้องการที่จะซื้อนะครับก็คือประมาณ เจ็ดสิบ นี่แหละถูกสุดแล้วล่ะนะครับผม นักเตะก็จะประมาณนี้ฮะ เราก็มาดูตรงปุ่มนี้ครับผม อ่าตรงนี้นะครับสองตัวนี้นะครับก็จะเป็น ให้นักเตะเขาเรียงตาม position นะครับผมเริ่มจาก ascending ก็คือจากผู้รักษาประตูก่อนนั่นเองครับผมนะครับ อ่าถ้าเป็นตรงนี้ครับ descending ก็จะเป็นกองหน้าครับไล่ลงไปจนถึงข้างล่างสุดก็คือผู้รักษาประตูนั่นเองครับผม ส่วนตรงนี้ไม่มีความแตกต่างเท่าไหร่ครับ นะครับ แต่ตรงนี้ก็จะมีความแตกต่างอยู่ก็คือเขาจะไม่เรียงตาม position แล้วนะครับเขาจะเรียงตามราคานักเตะนะครับผมที่ถูกที่สุดนะครับก็จะอยู่ข้างบนนะครับแต่ถ้าเราเลือกตรงนี้ครับ descending ตรงนี้ครับผมก็จะเป็นนักเตะที่แพงที่สุดนะครับ มาอยู่ด้านบนแทนนั่นเองครับผมที่จะเลือก ascending นะครับผม นะครับ ascending รู้สึกว่าผู้รักษาประตูถูกสุดก็คือ สี่หมื่นห้าพัน นั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวกด descending ให้ดูครับ descending ตรงนี้นะครับผม อ่ะ ราคาแพงสุดนะครับของ overall เจ็ดสิบ ก็คือ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ถูกสุดก็คือประมาณ สี่หมื่น กว่าๆเนาะ สี่หมื่นห้าพัน นะครับถูกกว่าหมื่นหนึ่งอ่ะถ้างั้นซื้อตัว แถวๆนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราจะลองหานักเตะนะครับที่มีฝั่งซื้อกับฝั่งขายนั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูลาซาดูสิ อ่าลาซานะครับผมจะมีคนต้องการนะครับผมต้องการซื้อนะครับลาซาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อย นะครับยังไม่มีฝั่งขายนะฮะถ้าเรากดตรงนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะได้ลาซานั่นเองครับผม โอ้นี้หนักเลยครับ มีแต่ฝั่งซื้อนะครับไม่มีฝั่งขายครับผม อ่านี่ครับนี่มีคนขายแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเราจะซื้อนะครับผมเราก็ซื้อราคาตรงนี้แหละครับเราก็จะได้ทันทีครับแต่ถ้าเราไปต่อราคาตรงนี้ครับที่ราคา lower price นะครับผมราคาต่ำนะครับก็จะไม่ได้ราคาแมทกันนั่นเองครับผมอ่ามันเป็นผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับแมทกันดังนั้นถ้าเราจะซื้อซื้อราคานี้แหละครับ สี่หมื่นหกพันหกร้อย นั่นเองครับผม มาแล้วกดไปเลยครับ อ่ะก็กด confirm นั่นเองครับ นี่ครับ พอเรากดซื้อไปเมื่อกี้นี้ครับเนี่ยครับ ลาลาดี้ก็จะมาตรงนี้เลยนั่นเองครับผมอืม ว่าแล้วเราก็กดเคลมนั่นเองครับผม นี่นักเตะก็จะมาหาเรานั่นเองฮะ ลาลาดี้สี่หมื่นหกพัน ซื้อมาทำไมเนี่ย อ่ะเมื่อกี้นี้เป็นการซื้อใช่ไหมครับต่อไปเดี๋ยวจะพาขายครับผมเราเข้ามาตรง My Player ตรงนี้ครับผมตรงนี้นะฮะ เราก็ หานักเตะที่เราจะขายนั่นเองครับผม อ่ะเมื่อกี้เราซื้อลาลาดี้มาใช่ไหมเราก็ขายตัวนี้แหละนะครับ นี่ตรงนี้ครับ sell ครับผม อย่าไป purchase นะครับผม <laughs> จะสังเกตว่ายังไม่มียังไม่มีฝั่งขายนะครับผม เราคือคิวแรกนั่นเองครับ ถ้าเราตั้งราคาต่ำสุดนะครับ เราก็จะเป็นคนขายออกคนแรกนั่นเองครับผม แต่ถ้าเราขายราคา สี่หมื่นหกพันหกร้อย นะครับ เราก็อาจจะมีคนที่มาขายตัดหน้าราคาต่ำกว่าเรานะครับ ก็จะเป็นคิวแรกนั่นเองครับผม ดังนั้นเราขายราคานี้แหละครับ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับผม ต่างกันนิดเดียว ต่างกันพันเดียวเองครับ ไม่ซีเรียสครับผม กด sell นะครับ อย่าไปกด quick sell นะครับผม quick sell เราจะได้ราคาที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆเลยนั่นเองนะฮะ นี่ครับ ก็ให้กด confirm ครับผม ยืนยันนั่นเองฮะ ชึบนะครับ มันก็จะไปอยู่ my order เรานั่นเองครับผม นี่ครับ นักเตะที่เราตั้งขายครับ ก็จะมีคำว่า selling ครับ ก็คือกำลังตั้งขายอยู่นะครับ ราคานะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ มีขายแค่คนแรกคนเดียวนั่นเองครับผม นี่ครับ อ่ะทีนี้ตรงนี้ครับก็คือ watch list ก็คือคนที่เราสนใจนะ แต่ว่ายังไม่ยังไม่อยากจะซื้อตอนนี้นะครับ เราเราอยากจะติดตามราคานักเตะคนนี้ครับ เราสนใจนักเตะคนนี้นะครับ อ่ะสมมติพี่อยากจะได้อากูโร่นะครับผม เราก็กดตรงนี้ครับปึ๊บนี่ครับ ก็จะมีคำว่า watch player นะครับผม หลังจากที่เรากดเปิด watch player ตรงนี้ไปนะครับผมอากูโร่ก็จะอยู่ตรง my watch list เรานั่นเองครับผม นี่ครับ อ่า ก็จะอยู่ตรงนี้ เวลาที่เราเข้ามาตลาดนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไป search หาอากูโร่อีกต่อไปนะครับผม เขาก็จะมาอยู่กับเราตรงนี้ครับ ซึ่งสามารถที่จะ watch list ได้ประมาณ ห้าสิบ คนนะครับ สูงสุดนั่นเองครับผม ในส่วนราคาก็เข้าไปดูตรง purchase นั่นเองครับผม อ่ะราคาก็ส่วนใหญ่ก็จะมีคนซื้อนะ แต่ยังไม่มีคนขายนั่นเองฮะ ก็รอต่อไปครับผม เมื่อกี้ My Order เราบอกไปแล้วเนาะ เราสามารถที่จะซื้อหรือขายนะครับ ได้ปริมาณสูงสุดคือ ยี่สิบห้า คนนั่นเองครับผม ตอนนี้เราใช้ไปอยู่ที่ สาม คนแล้วนั่นเองนะฮะ ในส่วนตรงนี้ครับ ในเรื่องของการ search นะครับผม ก็คือการ search เหมือนซีซั่นที่แล้วแล้วเลยครับ เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังครับผม นะครับ พอเข้าไป search player นะครับ เนี่ยตรงนี้ครับ เราพิมพ์ไปตรงนี้อีกทีนึงครับผม สมมุติว่าเราอยากจะได้นักเตะเฉพาะตัวเนาะ เราก็พิมพ์ชื่อนักเตะไปเลยครับผม อ่า อย่างเราอยากจะได้ป็อกบานะครับ เราก็พิมพ์ไปพอป็อกบานะครับ อ่ะ overall ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แต่ถ้าเรารู้ว่าเขา overall เท่าไหร่ เราก็ใส่ก็ดีครับผม อ่ะป็อกบาน่าจะมีคนเดียวในโลกนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดฮะ กด search ได้ เฮ้ย มีสองคน <laughs> มีป็อกบานี้ด้วยนะฮะ อ่ะป็อกบานี้นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมานั่นเองครับผม อ่า แล้วก็เข้าไป purchase ได้นั่นเองนะฮะ ประมาณนี้ครับผม อ่ะ อันดับต่อมานะครับผม เราอยากจะหานักเตะที่ overall แปดสิบ up นะครับ เราก็มากดตรงนี้ครับ ที่ overall แปดสิบ นั่นเองครับผม พิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วก็กด search นะครับผมนี่ครับนักเตะก็จะขึ้นมาครับนักเตะที่ แปดสิบ up ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้ครับผม เราก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้ครับ ascending sort นะครับ ก็จะเป็น overall แปดสิบ นะครับ ลงไล่ลงมาเลยครับ ไปจนถึงประมาณ เก้าสิบเก้า เนาะ ถ้าเป็น descending ก็คือ overall สูงสุดเนี่ยจะเรียงขึ้นมาก่อน แล้วก็ไล่ลงไปที่ overall ต่ำสุดนั่นเองครับผม อ่ะลองกดให้ดูนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผม ในเรื่องของตลาดนะครับ ก็เป็นอะไรที่อาจจะยังใหม่สำหรับเรานั่นเองนะครับผม ดังนั้นนะครับดูฝั่งซื้อฝั่งขายดีๆนะครับ ถ้าเราอยากจะได้นักเตะเร็วๆนะครับ ก็ต้องซื้อในราคาที่เขาขายให้มัน match กับเรานะครับผม อย่าไปซื้อถูกนะครับ เพราะซื้อถูกบางทีมันอาจจะไม่ match กันเนาะ เพราะคนขายเขาขายอีกราคาหนึ่งนั่นเองนะครับผม สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ